วันนี้มาดูกล้วยไม้ที่น้าเล็กผูกเกาะไว้กับต้นไม้นะ ผ่านไปประมาณสัก 2-3 เดือนเนี่ย เป็นไงบ้างนะ ดูแล้ว ก็เริ่มจะมีรากเกาะแล้ว สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาดูกล้วยไม้ตระกูลแคทริยานะที่น้าเล็กเอามาผูกเกาะกับต้นไม้นะต้นนี้เป็นต้นเพกานะนู่นนะสูงชะลูดขึ้นไปข้างบน ก็ผูกเกาะไว้ประมาณสัก 2-3 เดือน ดูแล้วรากก็เริ่มติดแล้วนะ น้าเล็กผูกเกาะโดยใช้เชือกฟางนะเนี่ยเส้นสีแดงๆเนี่ยผูกเกาะยึดไว้ ถ้าเราใช้เชือกอย่างอื่นอย่างเชือกที่เป็นไนล่อนหรืออะไรที่มันไม่ย่อยสลายหรือว่าย่อยสลายช้าเนี่ยมันก็จะกินเนื้อของต้นไม้ไปด้วย แต่น้าเล็กใช้เชือกฟางเนี่ยพอผ่านไปสัก 2-3 เดือนมันก็จะเริ่มผุแล้วเดี๋ยวไปดูกันเนี่ยเราสังเกตรากของกล้วยไม้เนี่ยเริ่มยึดแล้วเห็นไหมฮะเกาะยึดแล้วเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ถ้าดูข้างในเนี่ยมันก็มีเกาะยึดแล้วทีนี้เราจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติดูฮะนี่ตัวนี้มีหน่อใหม่ขึ้นแล้วเราจะเห็นเชือกฟางเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดออกนะจะได้ให้มันเติบโตไปแบบอิสระนะนี่เอาออกเลยเห็นไหมรอยกัดต้นไม้ก็จะไม่มีนะก็จะไม่ไปรบกวนต้นไม้ของเราแล้วเราดูความแข็งแรงของกล้วยไม้ว่ามันโยกหลุดไหมโอ้โหแข็งโป๊กเลยนะอยู่นิ่มสบายสบายนะนี่แหละฮะวิธีการที่น้าเล็กผูกเกาะกับต้นไม้ต่อไปเขาก็จะอยู่ได้เดิมทีนั้นมันโทรมนะน้าเล็กก็เอามาอนุบาลแล้วก็เอามาเกาะไว้ตอนนี้ก็เริ่มสดชื่นขึ้นแล้วนะใบเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วนะตัวนี้ก็แตกหน่อใหม่พร้อมที่จะออกดอกแล้วนี่แหละก็เป็นวิธีการผูกเกาะกล้วยไม้แบบง่ายๆนะโดยใช้เชือกฟางและเราก็ได้เวลามาตัดเชือกฟางแล้วก็ลองไปทำกันดู